เอาล่ะครับทุกคน สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ วันนี้เนี่ยผมเพิ่งสุ่มได้ skin สุดเท่มานะครับ ได้จาก Lucky Royale นั่นเอง และผมจะมาเล่นตัวคารี่นะครับ กับเจ้าพังกวินน้อยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาโดดร่มแบบชิลๆนะไปเราไปเจอกันในสงครามเลย เอาละตอนนี้เราก็ เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ เฮ้ยผมไม่มั่นใจเลยจะชนะไหมเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ลองดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ลงที่ไหนดีอะ เสี่ยงๆไปเลยพีคไป พีคไปเลย เขาบอกว่าคนเก่งไม่ค่อยลงกันแล้วจริงหรือเปล่ามาดูทฤษฎีนี้กันนะครับ ลงไปแล้ว มีคนลงก่อนหน้านี้ งั้นเดี๋ยวย้ายตำแหน่งแล้วกัน ไปเร็วไปเร็วลงเร็ว โอเคครับลงถึงพื้นเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปหาของเร็ว โอเคลูกซองได้อยู่ ลูกซองปืนไฟนะฮะ โอเคครับ ได้ปืนมาพอสมควรแล้ว เหมือนได้ยินเสียงใครไม่มี เฮ้ยทำไมมันชอบแหลกจังอ่ะ แมวเด้แมวเด้ไม่แหลกเด้ ขึ้นไปครับโอ้ย โอ้ยคน มันหนีไหมอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันหนีอ่ะ โอ้อะไรวะ โอ้ไม่ทันเลย ไม่ได้คิวเลยอ่ะขอโทษ ขอตามมาหน่อย ไม่มีไปไหนแล้วว่าไวจังเลยอ่ะ เฮ้ยผมได้ยินแถวนี้ สงสัย หายไปแล้วมั้งไม่เป็นไรฟาร์มของต่อ เจอแล้วครับ หัวแตกครับเป็นไงล่ะครับมาดิ มาดิครับหัวแตกครับ บอกแล้วผมอะสุดยอด ไงล่ะเป็นไงล่ะ เดี๋ยวขอหิวก่อน โหเมื่อกี้ถ้าผมไม่ลากขึ้นหัวนะตายอ่ะ บอกเลย เอ๊ะเราขึ้นไปยังไงอ่ะ ขึ้นไปยังไงนี่อ๋อมันต้องขึ้นทางนี้เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเราไม่ขึ้น ไปตามล่าต่อ เอ๊ะผมต้องหาของเพิ่มว่ะของแค่นี้ไม่พอ เดี๋ยวฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ฟาร์มของก่อนนะครับ เฮ้ย มีคนอยู่ใกล้ๆเว้ย มาแล้วไง หัวแตกครับมาดิก็มาดิครับ มาดิครับ หัวแตกไปครับ เฮ้ยเอาซองมาทำไมอะ เฮ้ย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  โอ้ยเมื่อกี้ โอ้โห ผมทิ้งปืนเล็งไป เขาเริ่มมาใกล้แล้ว อ๋อไม่ได้อยู่นู่น เดี๋ยวดูก่อนดูจังหวะก่อน เอ๊ะ หรือเราจะชาร์จดี แต่ชาร์จก็เสี่ยงนะเสี่ยงมากแล้ว เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับ เขามาแล้วเขามาแล้ว เฮ้ยลุ้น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  เอาไงเอาไงเอาไง เอาไงล่ะ จะเอาไงอะมาดิมาดิ เฮ้ยใจเต้นตุบตับเลยว่ะ มาดิมาดิ โอ้ยโอ้ย มาดิมาดิ มาดิ ตายไปดิครับ โอ้โห ใจเต้นตุบตับเลยเมื่อกี้ โอ้นึกว่าจะตายแล้ว โอ้ยเลือดก็จะหมด โอเคครับเหลืออีก4คนนะที่เราต้องฆ่า เฮ้ยทุกคนทุกคนเจอคนแล้วเจอคนแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้ยมันจะยิงผมแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง ผมยัดแล้วนะผมจะยัดแล้วนะมาดูกันว่าจะรอดไหม โอ้ยโดนขาอย่างเดียวเลย โอ้โหโดนแต่ตัวปาโถ เอาเข้าไปโดนแต่ตัวไม่โดนอะไรเลยโอ้ ช็อตไม่สวยเลยอะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอไปปั๊มไปเลยไปอัพเกราะก่อนนะ เอาอัพไม่ได้เหรอ โอเคครับเดี๋ยวฮิวเลือดก่อน อันตรายอันตราย เฮ้ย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 เห็นแล้ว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  ไอวอไอวอ เฮ้ยเขาจะชาร์จป่ะทุกคนเขาจะชาร์จ เขาชาร์จแล้วก็ชาร์จมาเต้ เฮ้ยทุกคนวงบีบวงบีบโอ้ย เฮ้ยวงบีบแล้ววงบีบแล้ววงบีบแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยสวยมาดิ โอ้โหเป็นไงเกือบไม่รอดแล้วโอ้โห ถ้าผมไม่ได้กำลังใจจากคนดูนะผมไม่รอดไปแล้วนะโอ้โห เอาละครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับกับ Free Fire Solo คนเดียวนะ ที่หนึ่งอีกแล้วนะ โอเคครับถ้าทุกคนชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องแชร์ก็ได้กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ